ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รักวันนี้มาคุยกันเรื่องมโหสถตามเดิม ท่านกล่าวว่าวันหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอ ทรงเสด็จประพาสพระราชอุทยาน กับมโหสถ ตอนนี้ได้ทอดพระเนตรเห็นกิ้งก่าตัวหนึ่งอยู่ที่ซุ้มประตู พอเสด็จเข้าไปใกล้เจ้ากิ้งก่าจะเด็ดลงมาจากซุ้มประตู หมอบอยู่ที่แผ่นดิน จึงได้ทรงรับสั่งถามมโหสถว่าพ่อบัณฑิต กิ้งก่านี่มันทำอะไร ที่ระวังนะลูกหลานที่รัก ถ้าฟังคำตอบเขาแล้วอย่านึกว่ามโหสถเพ้อฝัน เราฟังกันด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุดสูสังละวเตปัญญัง การฟังแล้วก็คิดตามใคร่ครวญตามเหตุตามผลมันเกิดปัญญา เหมือนกับบรรดาลูกหลานที่รักกำลังเรียนหนังสือกับครูบาอาจารย์ หรือว่าฟังบิดามารดาท่านแนะนำอะไรแล้วก็อันดับแรก อย่าเพิ่งคัดค้านท่านก่อน ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่แน่นัก ว่าคำแนะนำของบิดามารดาจะถูกหรือผิด ฉะนั้นขอลูกรักหลานรักทั้งหมดจงอย่าคิดว่าคำพูดของผู้ใหญ่เป็นอกุศลคือความโง่เสมอไป จะนึกถึงว่าพระเจ้าวิเทหราชท่านมีปัญญาสู้มโหสถไม่ได้ แล้วก็อาจารย์ทั้งสี่มีปัญญาสู้มโหสถไม่ได้ถ้าเราเกิดความทะนงความหยิ่งในตน เรื่องความทะนงความหยิ่งในตนนี้มันเป็นผลร้าย ถ้าเราได้ฟังผู้ใหญ่ชมว่าดีแล้วก็จงอย่าเหลิง ถ้าเราเหลิงเราคิดว่าดีมันก็จะกลายเป็นคนชั่ว จงพยายามถ่อมตัวไว้เสมอการถ่อมตัวว่าเรายังดีไม่พอ จะได้แสวงหาความดีต่อไปเราก็จะกลายเป็นคนฉลาดอย่างมโหสถ ตอนนี้คุยกันต่อไป ว่าท่านมโหสถนี่กราบทูลพระราชาว่าข้าแต่สมมติเทพ ขอเดชะกิ้งก่าถวายความเคารพพระพุทธเจ้าค่ะ นี่ดีนะอาจารย์ทั้งสี่ไม่ได้ไปด้วย ถ้าอาจารย์ทั้งสี่ไปด้วยเจ้าเฒ่าสารพัดพิษคนจะเฮฮาเยาะเย้ยกันใหญ่ พระราชาจะได้ทรงรับสั่งว่าเออ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานยังรู้จักมีความทำความเคารพ ควรจะ เราควรจะสงสารมัน กิ้งก่ามันชอบกินอะไรเจ้าบัณฑิต ถามมโหสถ มโหสถก็กราบทูลว่ากิ้งก่ากิ้งก่าชอบกินเนื้อพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาจึงได้ตรัสถามว่ามันควรจะได้สักเท่าไหร่ จึงจะพอกับความต้องการของมัน ท่านมโหสถ จึงได้ประเมินราคา ว่ากิ้งก่านี่ถ้าว่าได้กินเนื้อราคา วันละกากนึกหนึ่ง ไอ้กากนึกเท่ากับหนึ่งไพสมัยโน้นนะ คำว่าหนึ่งไพนี่ก็หมายความว่าเท่ากับสามสตางค์ แต่เวลานี้น่าก็จะเป็นสามบาทมากกว่า วันกับกากนึกคือหนึ่งไพก็พอพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงพระราชทานรางวัลของหลวง ว่าเงินของหลวงเพียงวันละกึ่งกากนึก ในวันละหนึ่งกากนึก แล้ววันละหนึ่งไพสามสตางค์ เดี๋ยวก่อน นะลูกหลานที่รักคอของปู่ไม่ดี มันลูกเลิกเวลานี้มันแก่มากแล้ว ทำไมพระราชาจึงได้คิดว่ารางวัลของหลวง ถ้าจะให้วันหนึ่งเพียงสามสตังค์ก็ไม่เป็นการสมควร ควรให้สักครึ่งมาศกคือสองสลึง คือครึ่งสลึงวันละเฟือง ให้มันกินทุกวัน แล้วก็รับสั่งให้ราชบุรุษจัดตามความประสงค์ เป็นนั้นว่าราชบุรุษ เขาเลี้ยงช้างก็เลยกินขี้ช้าง เพราะว่าเจ้า กิ้งก่ามันกินเพียงครึ่งหนึ่ง หรือครึ่งหนึ่งคนเลี้ยงกิ้งก่าก็กิน นี่ลูกหลานที่รักที่เขาประมูลการก่อสร้างอะไรกัน ที่ตามข่าวว่าต้องมีบวกราคาหนึ่งร้อยบาทก็ต้องบวกให้แก่คนที่มีอำนาจ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทบ้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบ้าง อย่างนี้เขาเรียกเลี้ยงช้างแล้วก็กินขี้ช้าง ตามข่าวเขาบอกกันว่าประเทศของเรามีการคอร์รัปชันมีการโกงกันมาก ถ้าไม่โกงกันมากประเทศชาติจะเจริญไปยิ่งกว่านี้นี่หลวงปู่เพิ่งได้ฟังเข้ามา เมื่อหลวงปู่พูดอย่างนี้ก็ขอลูกหลานที่รักจงอย่าคิดว่าคนไทย ข้าราชการในเจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นคนโกงเสียทั้งหมด แต่ว่าคนดีมีที่ไหนคนชั่วก็มีที่นั่น คนหวังดีกับประเทศเทศชาติมีที่ไหนคนคิดทำลายชาติก็มีที่นั่น ดูตัวอย่างเจ้าเฒ่าสารพัดพิษ เสียอาจารย์นี้มันมีฤทธิ์ไปด้วยความอิจฉาและสยา แต่ความสามารถของมันไม่มีเพียงแก้วมณีอยู่บนลังกามันก็ไม่รู้ แต่ในฐานะที่มันทนงตนว่ามันเคยเป็นครูของพระมหากษัตริย์มันก็คิดว่ามันฉลาดอยู่ตลอดไป ปัญญาและปฏิปทาของไอ้เฒ่าจังไรทั้งสี่นี้จงอย่าถือมาประพฤติปฏิบัติตามเพราะมันเป็นความชั่ว จะทำตัวของเราเองให้เร่าร้อนทำคนทั้งชาติให้เร่าร้อนไม่แต่ความทุกข์ คุยกันต่อไปว่านับตั้งแต่วันนั้นมาพระราชาก็เสด็จทรงจัด เนื้อมาให้แก่กิ้งก่ากินวันละครึ่งมาศก วันหนึ่งเป็นวันที่มโหสถ ขอโทษ วันหนึ่งเป็นวันอุโบสถ วันอุโบสถหมายถึงวันกลางเดือนหรือว่าวันสิ้นเดือนที่เรียกกันว่าวันพระ ชาวบ้านไม่ฆ่าสัตว์กัน ราชบุรุษก็หาซื้อเนื้อไม่ได้แต่ความจริงนี่มันก็โง่นะ ก็จะเอาเนื้อซื้อไว้ตั้งแต่วันโกนแล้วก็ย่างไฟไว้สักนิดพอไม่เสีย มันก็จะใช้ได้ไอ้ความโง่แบบนี้ก็มี เมื่อไม่ได้เนื้อจึงเอา จึงเอากึ่งมาศก เอาได้ร้อยหมายความว่า ท่านให้หนึ่งมาศก แล้วก็เอาซื้อเนื้อสักครึ่งหนึ่ง หรือครึ่งหนึ่งแกเข้ากระเป๋าแก วันนั้นเนื้อหาไม่ได้เอาไอ้เงินที่เหลือนี่แหละ เอาได้ร้อยเข้าแล้วก็นำไปผูกคอกิ้งก่า ให้เป็นเครื่องประดับแทนของกินแต่ความจริงเขาไม่ให้กินมันก็หากินได้อยู่แล้ว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้ากิ้งก่าก็เกิดเกิดจองหองมีเครื่องประดับแล้วนี่ ไปอวดกิ้งก่าตัวอื่นว่าไอ้เครื่องแบบนี้ของแกไม่มีนี่ฉันมีเครื่องแต่งตัวสวยกับเธอ จึงทนงตนขึ้นมาเพราะคิดว่าของหนึ่งมาเพราะอาศัยของกึ่งมาศกที่โผล่ที่คอ ที่เขาเรียกกันว่ากิ้งก่าได้ทอง เวลานั้นเงินที่เขาใช้มันเป็นทองคำไม่ใช่เหรียญอย่างที่เราใช้กันอยู่เวลานี้ วันต่อมาพระราชาเสด็จประพาสพระราชอุทยานอีก กิ้งก่าเห็นพระราชาเสด็จมา แทนที่จะรีบวิ่งลงมาหมอบตามที่เคยปฏิบัตินามาในวันก่อน ก็กลับเชิงเงอคอเชิดหัวนะ ด้วยความเย่อหยิ่ง นึกเปรียบเทียบตนกับพระเจ้าวิเทหราช ว่าเขากับเราก็แค่กันนะวะ พระราชามีเครื่องประดับเราก็มีเครื่องประดับ นี่เขานึกอย่างนี้เหมือนจะเข้าใจว่าเขาว่าอย่างนั้นตามบาลีนะ ว่าพระเจ้าวิเทหราชมีทรัพย์มากแต่ผู้เดียว แต่ว่าตนเองก็มีทรัพย์มากเหมือนกันตั้งกึ่งมาศก ถ้าคิดว่าพระราชานี่จะมีทรัพย์มากแต่ผู้เดียวก็หาไม่นะเขาว่าอย่างนั้นนะ เป็นพระราชามีทรัพย์มากก็จริงแต่เราก็มีเหมือนกัน เราก็แน่เหมือนกัน นี่อารมณ์อกตัญญูไม่รู้คุณคนแบบนี้ลูกหลานที่รักทั้งหลายจงอย่าถือเป็นแบบปฏิบัติ เพราะว่ามันเป็นความชั่วความเมตตาปราณีที่คนอื่นเขามีกับเราสักวันหนึ่งข้างหน้า มันจะเกิดเป็นภัยใหญ่ ฟังกันต่อไป พระเจ้าวิเทหราชทรงทอดพระเนตรเห็นอาการของกิ้งก่าดังนั้น จึงได้ตรัสถามมโหสถว่านี่แน่บัณฑิต ทำไมวันนี้กิ้งก่าจึงไม่ลงมาที่ซุ้มประตูทำความเคารพเหมือนวันก่อน ท่านมหาศพบัณฑิตจึงได้กราบทูลพระราชาผู้ประเสริฐว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กิ้งก่าได้ของกึ่งมาศกผูกคอ มันเข้าใจว่ามันมีทรัพย์เหลือหลาย จึงได้ทำการเสมอ ทำตนเสมอพระองค์เย่อหยิ่งไม่ยอมมาแสดงความเคารพ อันนี้หลวงปู่เคยฝึกกรรมฐานอย่างหนึ่ง กับท่านผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นพระ กรรมฐานแบบนี้เขาเรียกมโนมยิทธิเป็นอภิญญา พอพระองค์นั้นได้อะไรเข้ามานิดๆหน่อยๆก็ท่านนองตนว่าเป็นคนวิเศษ ใครเขาถามเข้าว่าหลวงพ่อคุมหรือเปล่า แกก็ตอบว่าไม่เห็นหลวงพ่อคุมอะไรนี่ แกได้ของแกเอง แต่หลวงพ่อหลวงปู่เองก็ไม่ได้ถือ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนประสบใหม่ วันหนึ่งไปสอบอารมณ์เข้าความจริงหลวงปู่รู้ว่าจะได้แค่ไหน แต่เรื่องอภิญญาสมาบัติในลูกหลานที่รักใครได้แล้วอดครึ้มไม่ได้ พอไปสอบเข้าก็ปรากฏว่าแกยังไม่ได้ชั้นประถม จึงได้แนะนำให้ทราบว่าความความเข้าใจของคุณในการก่อน ที่คุณคิดว่าผมไม่ได้ควบคุมคุณนะความจริงใจของคุณมันยังยังหนาด้วยกิเลสมากเกินไป การรู้สึกอย่างนี้ผมไม่ได้ถือตัวจะทวงบุญคุณกับคุณ แต่มันเป็นความอกตัญญูไม่รู้คุณคน ไม่ช้าคุณจะสลายตนจะต้องลงนรก เธอผู้นั้นก็กลับใจเสียใหม่และที่สุดเธอก็ได้ดี นี่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญลูกหลานที่รักในเมื่อเราได้อะไรขึ้นมานี้จงอย่าทำตนเป็นผู้ทะนงตน จงอย่าคิดว่าตนดีพยายามปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ คิดว่าเรายังโง่อยู่เสมอ และก็พยายามหาความฉลาดต่อไป ถ้าเราคิดว่าเราฉลาดเมื่อไรเราก็ตัดความดีคือไม่ศึกษาต่อไม่คิดต่อไม่ภาคเพียรต่อไม่ค้นคว้าต่อเราก็จะกลายเป็นคนโง่ คุยกันเรื่องนี้ต่อไปว่าพระราชาทรงเรียกราชบุรุษ ที่นำหน้าที่ซื้อเนื้อมาแล้วตรัสถามว่า ทำไมจึงเอาทองกึ่งมาสกมาผูกคอกิ้งก่า ราชบุรุษกราบทูลว่าวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถพระเจ้าค่ะเนื้อไม่มีขาย ข้าพระพุทธเจ้าจึงเอาเงินกึ่งมาสก ที่เหลือไว้เอาเชือกร้อยมาผูกคอแทนอาหารนะเจ้านี่ก็โง่บอกไม่ถูก พระราชาทรงทราบความถือตัวของกิ้งก่า ที่มโหสถกราบทูลก็พอพระทัยในความฉลาดรอบรู้ของมโหสถ จนกระทั่งอาการของกิ้งก่าทรงโปรดพระราชทานอุโบสถ ขอโทษ ทรงจึงได้ทรงโปรดปรานมโหสถมาก พระราชาประทานสวยที่ประตูทั้งสี่ให้เป็นรางวัลกับมโหสถ คำว่าสวยที่ประตูทั้งสี่ก็หมายความว่าบ้านอาคารร้านค้าต่างๆที่ตั้งอยู่ที่นั่น เขาเก็บภาษีอากรกันเท่าไหร่ ภาษีอากรทั้งหมดให้เป็นสมบัติของมโหสถเป็นรางวัลของความดี นี่ความดีเป็นอย่างนี้นะลูกหลานที่รักจำให้ดีว่าผลไม่เกิดปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าเราจะไปรอกันชาติหน้า เราคุยกันต่อไป แต่ว่าพระราชาทรงกริ้วกิ้งก่าไปมากโกรธ ทรงปรารภใจข้าเสียแต่มโหสถกราบทูลห้ามพระราชาไว้ว่า ธรรมดากิ้งก่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน หาปัญญาไม่ได้ขอทรงโปรดพระราชทานอภัยเถิดพระเจ้าค่ะ ความจริงหลวงปู่คิดว่าถ้าจะฆ่ากิ้งก่าก็ควรจะฆ่าไอ้คนซื้อเนื้อมาให้น่ะดีกว่ามันโง่ สำหรับปัญหาตอนนี้ก็หมดไป มาคุยกันต่อไปอีกตอนหนึ่งจะหมดหรือไม่หมดก็ไม่ทราบ ท่านกล่าวว่ามีมานพนายหนึ่ง ชื่อว่าปิงคุตปิงคุตระ สำเร็จการศึกษาจากสำนักของอาจารย์ ที่สาป่าโมกแห่งเมืองตักศิลา แต่เมืองตักศิลาสมัยนั้นไม่ได้อยู่ที่อินเดีย อยู่ที่กำแพงเพชรของเมืองไทยแล้วนี่เอง ตามตำนานท่านว่าอย่างนั้นนะ หลวงปู่เองก็เกิดไม่ทันตำนานท่านว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น เมื่อ เมื่อเสร็จแล้วจึงได้เวลาอาจารย์จะกลับบ้าน อาจารย์มีลูกสาวสวยอยู่คนหนึ่ง มีรูปงามร่างงามสวยพร้อมเหมือนกับเทพอาสร จะหาคนในเมืองนั้นสวยเท่ากับลูกสาวของลูกสาวของอาจารย์นี้ไม่ได้ แล้วก็เป็นคนมีจรรยามัญญาตและการอดรมมาเป็นอันดี ชื่อว่าเป็นกุลสตรียอดสตรีทั้งหลาย ได้เป็นแต่ก็เท่าถือว่าเป็นธรรมเนียม ในสมัยนั้นมีอยู่ว่าถ้าธิดาในตระกูลเจริญวัย มีอายุสิบหกปีต้องยกให้แก่ลูกศิษย์ผู้ใหญ่ นี่เป็นวิธีการของอาจารย์เป็นระเบียบ เมื่อลูกสาวอายุถึงสิบหกปีแล้วก็ถ้าลูกศิษย์คนไหนเป็นคนดี มีความรู้มีความสามารถเป็นกรณีพิเศษกว่าลูกศิษย์คนอื่น ก็ให้ยกแก่ลูกศิษย์คนนั้นแต่ความจริงอันนี้ก็ถูกเพราะเขาเป็นคนดี ที่ได้เป็นที่พึ่งต่อไป ฉะนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อปิง ปิงคุตระ ลาจะไปลาอาจารย์จะกลับบ้าน อาจารย์ยังได้บอกกับปิงคุตระว่าดูก่อนปิงคุตระ เรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งเราขอยกให้เจ้าตามธรรมเนียม ขอเจ้าจงพาไปด้วยเอาละสิ แม่อาจารย์อย่างนี้อยากจะไปเรียนด้วยนะสมัยนี้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้ารู้แล้วก็ถ้าหลวงปู่เป็นหนุ่มก็อยากจะไปเรียนด้วยไม่ต้องเสียค่าสินสอดทองมั่น สำหรับนายปิงคุตระนั้นเป็นคนกาลกิณี คำว่าคนกาลกิณีนี่คือเป็นคนไม่ดีมีวาสนาน้อย สร้างความดีไม่น้อยไม่คู่ควรกับลูกสาวของท่านอาจารย์ ก็ได้ว่าลูกสาวท่านอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่มีบุญญาธิการมากสั่งสมความดีไว้มากบุญก็คือความดีนะลูกหลานที่รัก บาปก็คือความชั่ว จำไว้เพียงเท่านี้นะ ความดีที่เราทำในชาตินี้คือมีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์และท่านผู้มีคุณ จัดว่าเป็นความดีเราเรียกว่าบุญ การมีความเมตตาปราณีเพื่อน หรือเมตตาปราณีคนอื่นมีการสงเคราะห์อนุเคราะห์เมื่อเขามีความทุกข์เราช่วยให้มีความสุขอย่างนี้เรียกว่าบุญเป็นความดี สำหรับบาปก็ได้ความชั่วจะไปด่าชาวบ้านเขาไปชกชาวบ้านเขาไปขโมยของเขาไปโกหกมดเท็จเขาอย่างนี้เรียกว่าบาปคือความชั่ว มันให้ผลในชาตินี้ไม่ใช่ผลในชาติหน้าเขาก็เกลียดน้ำหน้าเรา เมื่อเขาเกลียดเราเราไม่มีเพื่อนเราก็เหงา เวลามีทุกข์ไม่มีใครเขาช่วย เพราะนั้นความชั่วกับความดีนี้ผลปัจจุบันจะไปนั่งนึกสวรรค์พรหมโลกให้มากเกินไป ไอ้เรื่องสวรรค์เรื่องพรหมโลกว่ากันทีหลังเอากันในชาตินี้ก่อนให้มันดีให้ได้ เอต่อมาท่านกล่าวว่าในเมื่อเป็นเป็นคุตระเป็นคนกาลกิณีแบบนั้นมันอยู่ที่ไหน ลูกสาวของอาจารย์เป็นคนมีบุญมาก ตามธรรมดาคนกาลกิณีคือคนเลว มักจะอยู่ร่วมกับคนดีที่มีบุญไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อนายปิงคุตระ จึงไม่มีจิตใจที่จะรัก ในลูกสาวของท่านอาจารย์เลย สวยก็สวยรวยก็รวยมันย่ายก็ดี แต่ว่าคนกาลกิณีไม่ชอบ แต่ก็ไม่กล้าที่จะขัดขวางความปรารถนาของอาจารย์เพราะมันเป็นธรรมเนียม จึงจำจะต้องอยู่กับลูกสาวของอาจารย์ที่บ้านท่านอาจารย์หนึ่งสัปดาห์ ที่ตอนอยู่หนึ่งสัปดาห์ก็ลอง สัมผัสอยู่บ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แม้จะได้อยู่กับลูกสาวของท่านอาจารย์แต่ว่านายปิงคุตระ ก็ได้ได้ไม่ได้หาความสุข อย่างประเภทสามีภรรยาเลย ต่างคนต่างนอนกันอยู่เฉยๆสบายๆไม่เหนื่อย แทนที่มีความสุขกลับมีความทุกข์ เขานั่งลำพึงลำพันทุกๆวันไม่เว้นตลอดมาเมื่อได้นางมาแล้ว เมื่อถึงเวลานอนนายปิงคุตระก็ขึ้นไปนอนบนเตียง ซึ่งมีฟูกมีหมอนอ่อนนุ่ม แต่ว่าพอเห็นลูกสาวของอาจารย์ที่ยกให้ปัญญา ขึ้นจะไปนอนด้วย ก็รู้สึกอึดอัด ละอายแก่ใจตนเอง นี่ดูที่ไหมล่ะ จึงลงมานอนกับพื้นหายใจอึดอัด มาทนไม่ไหว อยู่ใกล้ไม่ได้แปลก ฝ่ายปัญญาไม่เห็นสามีลงจากเตียงก็ลงมานอนกับพื้น ลงมานอนด้วย นายปิงคุตระก็ไม่สบายใจ ที่นางลงมานอนด้วยจึงเข้าไปนอนบนเตียง นางก็ตามเข้าไปบนเตียงบ้าง พอนางขึ้นไปนายปิงคุตระก็ลงมาใหม่ ก็เลยไม่ต้องนอนกันทั้งคืนสิ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ากาลกิณีย่อมไม่สามารถจะร่วมกับสิ่งที่เป็นสิริคือมิ่งขวัญได้ จึงมีอาการให้เป็นไปตาม ฝ่ายที่กาลกิณีต้องการ หมายความคนเลวกับคนดีนี่มันอยู่กันไม่ได้ ไอ้สิรินี่แปลว่ามิ่งขวัญเขาเป็นคนดีวาสนาบารมีสูง แต่ทำยังไง ถ้าทำยังไงยังไงก็อยู่ร่วมกันไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นนะ การเป็นไปอย่างนั้นล่วงไปล่วงไปถึงเจ็ดวัน นายปิงคุตระก็พานางไปกราบลาอาจารย์ออกจากเมืองตักศิลา แหมไม่น่าเลยนะ ขณะที่เดินมาด้วยกัน ก็ไม่ได้ปริปากพูดกันเลยนี่เป็นงั้นไป จนกระทั่งถึงถึงกรุงมิถิลาที่พระเจ้าวิเทหราชปกครอง ทั้งสองเดินมารู้สึกหิวเป็นกำลัง เมื่อเดินเข้ามาใกล้จะเมืองถึงใกล้จะถึงเมืองหลวง นายปิงคุตระเห็นต้นมะเดื่อ ต้นหนึ่ง มีผลมากก็ร่างเต็มไปหมดด้วยความหิว เขาจึงปีนขึ้นไปบนต้นมะเดื่อแล้วก็ผิดต้นมันแล้วก็ผิดลูกมะเดื่อกิน ภรรยาสาวเชื่อเงอดูนายปิงคุตระสามีกินลูกมะเดื่อ เธออยากจะกินบ้างเพราะความหิวเต็มที จึงได้บอกว่านายจ๋า ผิดผลมะเดื่อส่งมาฉันมากสิจ๊ะ ฉันหิวเต็มทีแล้ว นายปิงคุตระ ไม่ฟังเสียงของนาง หยิบกินหยิบกินตามชอบใจขอเท่าไรก็ไม่ยอมให้ เมื่อนางขออีกก็พูดว่ามือและเท้าของเจ้าไม่มีหรือ ทำไมจะไม่ขึ้นมาเก็บกินเองมาล่ะ ฉันไม่ให้เธอ น่ะดูที่เป็นเป็นเป็นไปได้ แต่มันก็น่าจะเป็นไปเพราะเขาไม่มีความพอใจ นางคิดอยู่แต่ในใจว่าอีตาสามีของเราคนนี้ได้ใจร้ายสิ้นดี ไม่มีความเอื้อเฟื้อเสียเลยมือและเท้าของเราก็มี จึงได้ขึ้นขึ้นไปหากินเองก็ได้ คนใจร้ายเช่นนี้นี่ ไม่น่าจะเป็นสามีของเราเลย แล้วนางก็ปีนป่ายขึ้นไปบนต้นมะเดื่อ ติดผลมะเดื่อกินแก้หิว มาตอนนี้สำหรับนายปิงคุตระ เมื่อเห็นนางขึ้นมาแล้วก็รีบลงจากต้นมะเดื่อ ไปหาหนามพงดอรู้จักว่าไอ้หนามพงดอเนี่ย ต้นพงดอหนามพอตามเราตึกมันก็หลุดจากขั้วแล้วมันไหลเข้าไปในเนื้อลึกเข้าไปทุกทีเจ็บมาก เอาหนามพงดอแล้วก็หนามไม้ไผ่มาล้อมต้นมะเดื่อไว้ เพื่อไม่นางลงตามตนมาได้สะดวกเสร็จแล้วก็พูดว่า เชิญแม่คนสวย แม่คนกาลกินี อยู่ที่นี่สบายเถิดเจ้าค่ะฉันลาแล้วเห็นไหม แล้วนางในปิงคุตละก็หนีไป สำหรับนางนี่เขาจะลงมาก็ลงไม่ได้ เพราะกลัวหนามที่ในปิงคุตละล้อมไว้จึงไปนั่งอยู่บนต้นมะเดื่อนั่นเอง ลงไม่ได้ ในวันนั้นปรากฏว่าพระเจ้าวิเทหราช ได้เสด็จประพาสพระราชอุทยานพร้อมด้วยข้าราชบริพารกับเราบัณฑิต บัณฑิตประจำพระองค์ไปหมดเนี่ยห้าคน เมื่อทรงเพื่อจะทรงพระราชสำราญในอุทยานพอสมควรแล้ว เวลาเย็นก็เสด็จกลับประทับนั่งบนคอช้างจะกลับพระนคร พอขบวนเสด็จจะผ่าน ผ่านมาถึงต้นมะเดื่อ จึงได้ทอดพระเนตรเห็นนางกุมารีรูปงามนั่งอยู่บนต้นมะเดื่อแต่คนเดียว ทรงมีพระทัยงวยงงในความสวยสดงดงามของนาง ขณะเดียวกันก็ทรงปฏิพัทธ์คือเกิดความรักอยากจะได้นางมาเป็นคู่ครอง จึงได้อยากจะทราบว่านางนี่มีสามีแล้วหรือยังความจริงท่านมีสัจจะพระราชาไม่รุมราม จึงทรงรับสั่งราชบุรุษให้ไปถาม เขาถามว่ายังไงลูกหลานที่รัก ถามแล้วก็ตอบกันไม่ทันเมื่อเวลานี้มันหมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีกับลูกหลานที่รักทุกคนและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี